ต่อไปครับข้อที่สิบสี่ ข้อมูลคอมพิวเตอร์ อันเป็นเท็จ หรือข้อมูลบิดเบือนหลอกลวงหมายถึง ข้อมูลใดครับหมายถึงอะไร หมายถึงอะไร ข้อมูลคอมพิวเตอร์ อันเป็นเท็จหรือข้อมูลบิดเบือนหลอกลวงหมายถึงนะครับกอไก่ครับการปลอมแปลงเอกสาร ขอไข่ครับการปลอมแปลงคอมพิวเตอร์ คอควายครับข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ที่ถูกสร้างขึ้น งองูครับข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ถูกปลอมแปลงขึ้นมานักศึกษาคิดว่าความหมายของข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ หรือข้อมูลบิดเบือนหลอกลวงหมายถึงข้อใดครับให้เวลานักศึกษาได้ร่วมกันวิเคราะห์นะครับข้อที่สิบสี่แล้วเหลืออีก ห้าข้อประมาณนั้นนะครับเหลืออีกห้าข้ออ่ะคิดว่าข้อไหน นะครับ คำตอบ การปลอมแปลงเอกสารใช่หรือไม่ เป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์นะนักศึกษา อ่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ อ่า ปลอมแปลงคอมพิวเตอร์อันนี้ก็เก่งเกินนะครับปลอมแปลงคอมพิวเตอร์นะ ข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ที่ถูกสร้างขึ้นใช่ไหมนะครับอันเป็นเท็จนะ นะครับ อันเป็นเท็จนะข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ถูกปลอมแปลงขึ้นมานะครับ คำตอบข้อนี้คือ ข้อ คำตอบข้อนี้คือข้อ ข้ององูนะครับนักศึกษาครับเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ถูกปลอมแปลงขึ้นมานะครับปลอมแปลงขึ้นมานะ ข้อสิบสี่นะครับหวังว่าคงตอบถูกกันนะครับนักศึกษา